เรียนแต่ออนไลน์ได้ก็ไม่เต็มที่ แถมมีเวลาเหลือแค่ 3 เดือน <coughs> ดูแล้วไม่น่าจะรอด แถมคณะที่เล็งเอาไว้ก็ดูไกลไกลซะเหลือเกิน สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดี นั่นก็เพื่อน โน่นก็ครู นู่นก็พี่ แต่นี่โค้ชเองจะไปต่อหรือพอแค่นี้ tcas 65 มา เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับ น้องอยู่กับโค้ชพี่โจนะครับกับรายการนี่โค้ชเอง รายการที่จะมาตอบสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบนะครับและถ้าน้องๆนะฮะไม่อยากที่จะพลาดข้อมูลดีๆด้านการศึกษาแบบนี้ ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง U Passion Group เอาไว้ด้วยนะครับ และใน EP นี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษนะฮะที่จะมาช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์ รวมถึงวางกลยุทธ์ที่จะทำให้เด็ก tcas 65 สามารถพิชิต tcas และมหาวิทยาลัยในฝันได้ในเวลา 3 เดือนนะฮะพี่คนนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นติวเตอร์ของวิชาคณิตศาสตร์นะครับคร่ำหวอดอยู่ในวงการติวเตอร์เนี่ยมาเกินกว่า 25 ปีนะครับแล้วก็ปั้นให้เด็กเนี่ยสามารถสอบคณิตศาสตร์ แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมาแล้วนับหลายต่อหลายรุ่นแล้วนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่สิริครับ
ครับพี่สิริเองครับผม
สวัสดีพี่สิรินะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับให้กับรายการนี่โค้ชเองนะฮะอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับพี่สิริคิดว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยส่งผลยังไงกับชีวิตกับ dek65 บ้างครับ
เรียกว่าอย่าว่าแต่dek65 เลยนะที่ว่ามันมีผลกระทบกับทุกคนเลยในประสบการณ์ในการสอนหนังสือที่มาหลายๆปีแล้วก็แนะนำเด็กมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นการกระบวนการเปลี่ยนแปลงของการสอบเนี่ยเรียกว่าตลอดเวลานะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบอกเลยว่าโอเด็กเครียดครับแล้วมันก็มีปัญหาเยอะแต่ต้องยอมรับว่าไอ้รอบนี้โอ้โหกระทบกันแหลกเรียกว่าแหลกลานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมองเป็นวิกฤตก็ได้แต่ถ้าคนฉลาดเนี่ยแล้วรู้จักเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เนี่ยจะมองเป็นโอกาสนะยังได้เลย
ครับผม นั่นไง แล้วพี่สิริมีมุมมองยังไงครับกับ tcas 65 ว่าเด็กควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับ
เวลามันจำกัดแล้วเราจะไปลุยทุกอย่างทุกวิชาเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับเราต้องใช้กลยุทธ์ซุนวูนี
ซุนวูยังไงค่รับยังไงครับ
รู้เขารู้เรา
รู้เขารู้เรา
รู้เขาคืออะไร
ครับผม
รู้เขาก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้คณะที่เราอยากจะเข้าเนี่ยเขาใช้วิชาอะไรสอบเราอยากจะเข้ามหาลัยไหน เด็กบางคนเนี่ยที่พี่เคยคุยด้วยนะบางคณะอย่างเช่นสถาปัตย์อย่างเงี้ยเคยเจอน้องที่แบบมาเรียนเลขกับพี่อย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาอยากเข้าสถาปัตย์เขาไปลงคอร์สนี่หูยอะไรนะเรียนกวดวิชาเคมีกันเต็มพึบเลยสุดท้ายเก่งเคมีเพิ่งมารู้จากพี่อย่างเงี้ยว่าเอ้าตกลงไม่ได้ใช้เหรออย่างเงี้ยก็แบบย้ายคอร์สไปเรียนพื้นฐานสถาปัตย์แสดงว่ามีเด็กเยอะมากในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าไม่รู้เขา
ครับ ไม่ได้ใช้ ครับผม
คือเห็นไงเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมเราเรียนทุกวิชาไงเราก็คิดว่าเอ้าก็สอบเข้ามหาลัยก็ควรจะสอบทุกวิชาแต่จริงๆมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าเราอยากจะเข้าคณะอะไร คณะนั้นใช้วิชาอะไรสอบแล้วก็มาเตรียมตัวอย่างที่1อย่างที่2นี่คือรู้เรา
อ่าฮะ รู้เรา
รู้เราก็แสดงว่าก็ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าฉันเนี่ยพอจะมีความสามารถเก่งเนี่ยประมาณไหน
แล้วจะดูยังไงอะครับ
ใช่ไหม มันมีวิธีการประเมินหลายแบบแต่ถ้าเกิดประเมินแบบง่ายๆก่อนแบบเร็วๆเลยไม่ต้องทำอะไรมากเนี่ยก็ลองดูเกรดเฉลี่ยสักนิดนึงไหม
อ่า
เกรดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอก 100% ทุกอย่างหรอกแต่ว่ามันก็น่าจะบอกอะไรบางอย่างถูกไหมไม่ใช่ว่าเพศแบบโอ้ยเกรดเฉลี่ย 1.00 ซัดเลยกูต้องหมอจุฬาเท่านั้นอย่างเงี้ยโอ้อันนี้มันก็โหดไปเนาะเอาอย่าว่าแต่รู้เขารู้เรารู้แค่ว่าอยากจะเข้าคณะอะไรอ่ะยังไม่รู้ตัวเองเลยเอางี้ละกันคลิปนี้เราก็ฟันธงเลยไปต่อหรือพอแค่นี้ไปต่อเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณกำลังแทงหัวก้อยอ่ะถ้าออกหัวคุณเอ็นติดคุณเสียเวลาไปแค่3เดือนกับชีวิตที่เหลือของคุณอีก30ปีแต่ถ้าเกิดมันไม่ออกหัวมันออกก้อยอย่างน้อยๆคุณก็ได้ความรู้ติดไปมันเป็นการเบ็ดที่ก็ต้องไปต่อเพียงแต่ว่าไปต่ออาจจะไปต่อในรอบของพอร์ตรอบ3ที่เป็นวิชาการอะไรเงี้ยอีกเรื่องนึง
ครับ ใช่ ว่าพี่สิริเนี่ยสนับสนุนให้น้องๆไปต่อใน tcas 65 ถูกไหมครับโอเคนะพี่เห็นด้วยนะครับสำหรับน้องที่อยากจะไปต่อใน tcas 65 นะครับพยายามยื่นทุกรอบที่เป็นไปได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นรอบพอร์ตโควต้าหรือว่ารอบ Admission สำหรับใครที่ยังงงอยู่นะว่าตกลงการตอบ tcas 65 มีรอบอะไรบ้างย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาอธิบายอย่างรอบพอร์ตกันเลยดีกว่าพี่สิริมีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรอบพอร์ตบ้างฮะ
ปกติพี่สอนแต่เลขเพราะฉะนั้นรอบที่เกี่ยวกับการสอบเป็นวิชาการพวก admission เนี่ยไว้ใจพี่ได้แต่รอบพอร์ตเนี่ยพี่ไม่รู้เลยพี่โจมีอะไรแนะนำน้องๆบ้างไหมครับ
โอเคครับได้ครับยินดีนะฮะสำหรับเรื่องของการแนะนำในการทำพอร์ตนะครับจริงๆรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่คร่าวๆแล้วกันเนาะอย่างในพฤศจิกายนนะครับจนถึงเดือนธันวาคมนะฮะเป็นที่มหาวิทยาลัยทั่วๆไปเขายื่นกันนะครับแต่จะมีบางคณะนะที่มีการยื่นไปแล้วนะครับอย่างเช่นคณะทันตะนะครับในปีนี้อาจจะไม่ทันแล้วแต่เด็ก66เตรียมตัวให้ดีนะครับสำหรับทันตะนะครับยื่นปีหน้าเตรียมตัวเนิ่นๆเลยนะฮะส่วนรายละเอียดในการทำพอร์ตนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรูปเล่มยังไงจะมีกี่หน้ากิจกรรมอะไรบ้างนะฮะเพื่อเป็นการเป็นความน่าสนใจกับคณะกรรมการนะครับพี่ขออนุญาตทำคลิปแยกต่างหากดีกว่าเพราะรายละเอียดมันเยอะจริงๆครับนะฮะแต่มันก็มีกฎข้อควรระวังนะครับที่เป็นกฎใหม่เพิ่มเข้ามานะครับพี่สิรินะฮะก็คือว่าในกรณีที่น้องยื่นรอบพอร์ตที่มหาวิทยาลัยไหนแล้วก็คณะไหนเนี่ยแล้วน้องติดแล้วสละสิทธิ์อ่ะยกตัวอย่างเช่นนะฮะถ้าเกิดสมมติน้องยื่นได้แพทย์ที่มสวนะครับในรอบพอร์ตแล้วไปสละสิทธิ์จะไม่มีสิทธิ์นะครับเลือกแพทย์มสวใน10 อันดับของรอบที่3ต่อนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเช็คเกณฑ์ดีๆเลยนะครับว่ามีคณะไหนบ้างนะครับที่มีกฎเกณฑ์เหล่านี้โอเคไหมครับงั้นจากรอบพอร์ตนะครับเราก็ไปต่อกันที่รอบ3 Admission กันเลยนะครับ
เดี๋ยว แล้วรอบโควต้าไปไหนครับมันคืออะไรครับมันต่างยังไงกับรอบพอร์ตครับผม
โอเคฮะจริงๆแล้วนะครับก็คือรอบโควต้าเนี่ยจะเป็นรอบที่รับเด็กที่มีคุณลักษณะเฉพาะครับพี่สิริ
อ๋อฮะ
นะฮะคุณลักษณะเฉพาะในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่นน้องเป็นนักกีฬาหรือนักดนตรีไทยไหมนะครับนักกีฬาต้องเป็นระดับชาติหรือนานาชาติขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะถ้าไม่ใช่
อ๋อ
checklist เราก็ผ่านนะครับหรืออย่างเช่นนะฮะน้องอยู่ในพื้นที่เฉพาะไหมนะครับอย่างเช่นบางมหาวิทยาลัยจะมีการรับแพทย์โครงการแบบแพทย์ซีเพิร์ดคือแพทย์เพื่อชนบทนะครับอย่างยกตัวอย่างของแพทย์ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะมีการรับคนที่อยู่ในพื้นที่3ภาคเท่านั้นนะครับก็คือภาคกลางภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกนะฮะเดี๋ยวขึ้นรายชื่อของจังหวัดให้ดูก็ได้นะครับคืออยู่ไหมต้องอยู่ในทะเบียนบ้านเกิน
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
3 ปีขึ้นไปด้วยเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตรงลักษณะเฉพาะอย่างเงี้ยเราก็ข้ามไปนะครับหรืออย่างเช่น มหาวิทยาลัยที่มีการเซ็น MOU นะครับมีการร่วมมือทางการศึกษากันอย่างเช่นสัตวแพทย์จุฬานะครับมีการเซ็นร่วมมือร่วมกับการศึกษาของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับอย่างเงี้ยน้องก็จะต้องไปฝึกงานที่นั่นก่อน
อืม
ฝึกงานแล้วต้องมีหนังสือรับรองจากอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะฮะถึงจะสามารถยื่นเข้าไปในรอบโควต้าได้
อืมอืม โอเคงั้นพี่พอจะเข้าใจละงั้นถ้าสมมุติว่าพี่ไม่ใช่นักดนตรีพี่ไม่ใช่นักกีฬาระดับชาติแค่แบบเล่นเปตองอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ได้อยู่ในจังหวัดอย่างที่พี่โจ้เล่ามาเมื่อกี้ก็แสดงว่าพวกนี้นี่คือพี่ไม่มีสิทธิ์เลยงั้นแปลว่าโควต้าเนี่ยมันมีอย่างอื่นอีกไหมครับเผื่อพี่จะมีลุ้นกับเขาบ้าง
ครับผม โอเคขออนุญาตเสริมพี่สิริตรงนี้ละกันนะครับจริงๆพูดถึงเรื่องดนตรีกับกีฬาก่อนเลยนะถ้าเกิดน้องไม่ได้เป็นระดับชาตินะครับน้องสามารถเอาความสามารถด้านกีฬาและดนตรีของน้องไปใส่ไว้ในรอบพอร์ตได้อย่าตัดทิ้งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้น้องโดดเด่นได้เช่นเดียวกันนะครับอันที่2ก็คือจริงๆเรื่องของ
อืมอืม อ่า อืม
MOU เนี่ยอาจจะเป็นในกรณีของอย่างเช่นมสวเขาก็จะมีโควต้าให้กับเด็กนักเรียนสาธิตมสวของเขานะครับในการยื่นบางคณะบางรอบได้หรือจริงๆแล้วนะครับบางที่เนี่ยเขาก็มีโควต้าให้เด็กเนี่ยสามารถยื่นด้วยคะแนน GAT PAT ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะปกติยื่นคะแนน GAT PAT มันต้องเป็นรอบ3 Admission นี่และนี่มันกลายเป็นรอบโควต้าแล้วมันจะต่างกันยังไงอะครับ
ใช่ครับ มันจะมีเกณฑ์แตกต่างกันอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็คือในเรื่องของรอบโควต้าเนี่ยเขาจะตั้งเกณฑ์ขั้นต่ำเนี่ยในการรับคะแนน GAT PAT ไว้ค่อนข้างสูงเหมือนเขาอยากสกรีนคนที่แบบอยู่ในคุณภาพค่อนข้างสูงหน่อยอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นรอบ3รอบ
อืม
admission เนี่ยก็คือไปวัดดวงกันเอาเลยนะครับเรียง rank กันตามปกติแบบนี้เลยครับ
แปลว่าถ้าพี่ไปสอบ GAT PAT แล้วเนี่ยพี่ก็สามารถยื่นรอบโควต้าบางส่วนได้
ใช่ครับผม
แล้วก็ยังเอาไปยื่นรอบ3 Admission ได้อีกโอ้งั้นก็คุ้มเหมือนกันเนาะ
ถูกต้องครับ ใช่ฮะเพราะฉะนั้นคุ้มที่จะสอบแล้วก็ไปต่อมากๆครับมาถึงที่รอบที่3รอบ admission กันดีกว่าครับเพราะรอบนี้สัดส่วนในการรับมากที่สุดเลยนะครับพี่สิริมีข้อแนะนำอะไรที่จะแนะนำให้กับน้องๆไหมครับว่าจะเตรียมตัวยังไง
อืม เวลาเราคุยกันอย่างนี้เนาะเด็กก็จะแบบจะบงๆหน่อยไม่รู้ว่าแบบจะเตรียมตัวยังไงเงี้ย
ยัง
พี่โจ้พอจะแบบยกตัวอย่างสักบางคณะให้น้องเขาดูแล้วก็เราจะได้แบบมาวางกลยุทธ์แบบให้มันละเอียดเงี้ยพอจะมีไหมครับ
โอเค เล่นของใหญ่เลยไหมครับคณะหมอเลยไหม
โอ้
อย่างแพทย์เนี่ยมัน
เดี๋ยวก่อนนะหมอนี่คะแนนโหดมากเลยนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีคณะแพทย์เนี่ยแล้วเราทำให้แบบเด็กรู้สึกว่าทำได้คณะอื่นก็น่าจะรอดแต่ว่าคณะหมอเนี่ยคะแนนมันก็จะกว้างนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมาลงรายละเอียดให้น้องฟังนะฮะ
อ่าอ่าอ่า อืม อ่าใช่ใช่
U Passion เองเนี่ยเราจะแบ่งแพทย์เป็นทั้งหมด3 rank ใหญ่ๆนะครับ rank ที่1นะครับ
อืม
rank A เนี่ยก็คือจะมี3ลำดับก็คืออย่างจุฬารามาศิริราชเป็น
อืมครับ
top 3เลย
โอ้โห โหดีคะแนนสูงมาก
ใช่คะแนนแนะนำจะอยู่ที่ประมาณ 69-72
อืม
เฉลี่ยคือประมาณ 70 คะแนนขึ้นไปนะครับประมาณนี้นะฮะอย่าง
อ่าอ่าอ่าครับ
rank ที่2นะครับก็จะมีลำดับรองลงมาหน่อยก็จะเป็นคะแนนที่รองลงมาหน่อยอย่างเช่นธรรมศาสตร์มสวพระมงกุฎนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะหรือว่าวชิระพยาบาลเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่คะแนนประมาณ
อืมอืม อืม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 
62 68 ประมาณนี้
ก็ลดลงมานิดนึงอืมอืมอืม
ลงมานิดนึงนะฮะหรือว่าถ้า ขยับลงมาอีก
อ่า
ก็จะเป็นแพทย์ต่างจังหวัดนะครับอย่างเช่น
อืมอืม
นเรศวรสุรนารีสงขลานครินทร์บูรพานะครับคะแนนแนะนำก็จะอยู่ที่ประมาณ 59 ถึง 61 คะแนนเพราะฉะนั้นเรามาวางกลยุทธ์ว่าถ้าเกิดสมมติน้องเกรดเฉลี่ยกลาง
อ่า
สักประมาณ 3 นิดๆเรายกตัวอย่างว่าอ่ะ3เดือนเนี่ยจะติดแพทย์ rank C ก็แล้วกันคะแนนแนะนำเนี่ยเป็นเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ 60 คะแนน
60
ก็คือทุกวิชาคิดง่ายๆเลยก็คือคะแนนแต่ละวิชาเนี่ยก็คืออยู่ที่ 60 คะแนนขึ้นไป เพราะฉะนั้นอย่างคณิตศาสตร์เองเนี่ยก็จะอยู่ที่
อืม ครับผม
60 คะแนนขึ้นไปเหมือนกัน
อืม
อย่างในวิชาของแพทย์เนี่ยต้องสอบหลายตัวมากเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะอังกฤษไทยสังคม
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็ความถนัดแพทย์อีก
สอบหมด
พี่สิริว่าถ้ามาเตรียมทุกวิชา
อืม
ทันไหมฮะ
วิชาที่จะสอบมันเยอะมากใช่ป่ะคุณจะแบ่งเวลายังไงคุณอ่านไม่ทันหรอกมันก็ต้องวางแผนกันครับผม
เยอะ งั้น ผมว่าลองแบ่งเป็นกลุ่มแบบนี้ดีไหมถ้าชอบวิชาคำนวณก็เก็บไปในกลุ่มคำนวณเลย
อืม
ก็คือคณิตศาสตร์
อ่า
ฟิสิกส์ เคมีอ่ะเน้น 3 วิชานี้เป็นหลัก
อันนี้ก็ทำให้มันได้เยอะหน่อย
หรือถ้าเกิดเป็นสายที่แบบไม่ได้ถนัดคำนวณมาก ก็คือเป็นสายที่ชอบอ่านแล้วก็ท่องจำก็จะเป็นอังกฤษไทยสังคม ชีวะ แต่ขออนุญาตนะ ติดวิชาคณิตศาสตร์ไปด้วยอีกวิชาหนึ่งเพราะว่าสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมันจะไม่ถึง
อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราวางกลยุทธ์ดีๆ เราจะเก็บกลุ่มคำนวณ หรือว่าเราจะเก็บกลุ่มทางท่องจำก็ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคณิตศาสตร์ค่อนข้างที่จะสำคัญผม
อืมอืม อืมอืมอืม ไม่สำคัญนี่เพราะว่าเชิญพี่มา
ไม่เกี่ยว
มันสำคัญยังไงอ่ะบอกน้องเขาไปสอยสิ
เราดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับว่าเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
ในการใช้วิชาคณิตศาสตร์ สรุปครับพี่สิริก็คือถ้าเกิดสมมติว่าน้องอยากจะได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์สามัญเนี่ยได้สัก 60 คะแนนนะครับ
อือฮึ
จะต้องทำยังไงนะครับ
เอาแบบสั้นๆ กระชับจบเลยนะครับ ก็คือบทใหญ่ก็จะมีแคลคูลัสสถิติเอ็กโปสามบทเนี้ยขอเลยนะครับว่าไปอ่านไปฝึกครับก็ให้มันได้ 3 บทนะครับสำคัญที่พี่บังคับเสร็จแล้วก็มีพวกอีกสัก 2 บทตามที่น้องชอบหรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ปาเป้าเลยนะครับจับฉลากเอาก็ได้นะครับอีกสัก 2 บทอย่าเพิ่งเชื่อเราต้องพิสูจน์ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับน้องก็ลองโหลดข้อสอบแล้วก็จับเวลาทำชั่วโมงครึ่งห้ามขี้ห้ามเยี่ยวเลยนะครับไปทำเลยเปิดไปเลยข้อแรกเป็นเซตเราข้ามอะไรอย่างเงี้ยข้อ2ตรรกศาสตร์ข้ามข้อ3ถึง Expo Lock เราทำใช่ไหมทำเฉพาะบทที่เราฝึกที่เหลือข้ามไปก่อนข้ามระเบิดเลยแล้วก็ทำให้มันได้จริงๆแต่แล้วเราก็นับข้อเลยกอไก่กาเยอะแล้วขอไข่กาเยอะคอควายไม่ค่อยมีกางองูกาเยอะจอจานกาเยอะที่เหลือทิ้งดิ่งคอควายแล้วนับคะแนนดูว่าจริงอย่างที่พี่พูดไหมถ้าคะแนนมันเกิน60เราก็จะอุ่นใจประมาณนึงแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะรอดแต่อย่าเพิ่งเชื่อจับหลายๆปีเผื่อไว้เลยก็น่าจะเรียกว่า safe สำหรับการวางแผนและ
ครับผม
นะครับแต่ถ้าสมมติคะแนนมันยังไม่ถึงเราก็ควรจะต้อง ทำบทเพิ่มอะไรเงี้ยก็ค่อยไปวางแผนกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะครับถ้าอยากได้วิชาไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้ครับผม เมื่อกี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะเตรียมตัวสำหรับวางกลยุทธ์ของคณะหมอนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ายังเห็นว่าคะแนนสูงเกินไปถือว่ามันถึงเป้าได้ยากมากเลย step ต่อมาก็คือลองไปดูในคณะอื่นๆไหมที่มีคะแนนที่ลำดับรองลงมา อย่างเช่นในกลุ่มหมอด้วยกันก็จะมีทันตแพทย์สัตวแพทย์เภสัชอย่างเงี้ยครับเรามีข้อมูลให้กับน้องๆครับเข้าไปที่ Facebook นะครับแฟนเพจของ U Passion Online นะครับรวมไปถึง IG ของ U Passion Online นะครับขึ้นมาให้ด้านนี้แล้วเรียบร้อยนะฮะน้องจะสามารถเห็นรายละเอียดแล้วก็คะแนนแนะนำรวมถึงตารางวางแผนการเรียนต่างๆนะครับที่พวกพี่จัดเตรียมไว้ให้น้องแล้วเรียบร้อยครับ ถือว่าได้ข้อคิดดีๆ แล้วก็เทคนิคดีๆ มากเลยนะครับ จากพี่สิริในวันนี้นะครับอ่ะในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ พี่สิริมีอะไรฝากถึงน้องๆ ที่กำลังดูรายการนี่โค้ชเองอยู่บ้างครับ
อยากฝากกับเด็ก 65 ทุกคนนะครับว่า 3 เดือนสุดท้ายนะครับถ้าเราทำเต็มที่เราจะได้ไม่กลับมาเสียใจ
จะได้ไม่ต้องมานั่งพูดว่ารู้งี้นะอะไรแบบนี้นะครับโอเคนะฮะวางแผนดีๆ
อ่า
อย่างมีกลยุทธ์นะครับ ยังไงพี่ว่าสามารถพิชิตได้แน่นอนนะครับ3 เดือนประสบความสำเร็จได้นะครับ
ใช่ใช่
และถ้าน้องๆนะครับมีข้อมูลสงสัยอยากให้พี่เนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับคณะไหนหรือการสอบรอบไหนเพิ่มเติม เขียนมาได้ที่คอมเมนต์ตัวนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมฝากน้องกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ช่องของ U Passion Group เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลการศึกษาดีๆ แบบนี้นะฮะ โอเคฮะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่สิริมาก ๆเลยนะครับ
อ่าครับ
ที่มาให้ข้อคิดแล้วก็วางกลยุทธ์ให้กับน้องแบบนี้ ก่อนจบรายการเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนมารายการนี้ฮะ เราจะต้องมีท่าในตอนเปิดต้นรายการไปนิดนึงนะครับนะ
อ่ะเราจะมีไปทางซ้ายก่อนนั่นก็เพื่อนโน่นก็ครูและนู่นก็พี่ชี้ไปข้างหน้าแต่นี่โค้ชเองโอเคไหมพร้อมไหมครับพร้อมนะซ้ายขวาหน้าต้องพูดได้ไหมต้องพูดได้ไหมผมพูดให้ครับ
สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดี นั่นก็เพื่อนโน่นก็ครู นู่นก็พี่ แต่นี่โค้ชเอง วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับโค้ชพี่โจและโค้ชพี่สิรินะครับ ขอบคุณมากนะฮะ แล้วพบกันใหม่ บาย
บาย